สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำเมืองหรือภาษาเหนือกันต่อนะคะ ภาษาเหนือเป็นภาษาที่คนภาคเหนือใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันกันค่ะ ซึ่งแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัดจะแตกต่างกันไปนะคะ สำหรับภาษาเหนือที่หญิงมอนำมาเสนอนี้ เป็นเพียงภาษาเหนือของอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งของจังหวัดลำปางค่ะ
อี พี สามสิบ คำว่าก้า คำว่าก้า ใช้ต่อท้ายประโยคที่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ซึ่งมีความหมายว่าสงสัย ไม่แน่ใจ ตัวอย่างเช่น กับข้าวที่ตลาดคงหมดแล้วมั้ง คำเหนืออ่านว่า ของกินติกาถ้าจะหมดละก้า ไปเที่ยวกับเขาคงไม่ทันแล้วล่ะ ไปแอวกับเขาถ้าจะบะตันละก้า ที่นั่นฝนจะตกไหมนะ ตีปูนฝนตกเหียก้า วันนี้พี่สาวเธอไปทำงานไหม ถ้าจะบะไปก้า ไม่แน่ใจว่าจะไปหรือเปล่า ถ้าจะไปปุ้นละก้า สงสัยไปทำงานแล้ว ถนนไปชนบทต้องมีแต่ฝุ่นแน่ๆเลย บ่เดี๋ยวนี้ถ้าจะลาดยางแล้วก้า เดี๋ยวนี้น่าจะลาดยางแล้วนะ เธอคิดว่าการทำช่อง YouTube ยากไหม ถ้าจะบ่ยากก้า น่าจะไม่ยากนะ กับข้าวเรียกว่าของกิน ตลาดเรียกว่ากาด ไปเที่ยวเรียกว่าไปแอว ไม่ทันเรียกว่าบาตัน ที่นั่นเรียกว่าตีปูน สงสัยเรียกว่าถ้าจะ
หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับการเรียนรู้คำเมืองกับหญิงมอนะคะ ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปหน้านะคะ